วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูพี่ๆตำรวจนะคะสภ.เชิงทะเลค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่เขาได้เลี้ยงเจ้าแมวจรจัดที่ป่วยนะคะ พอรักษาจนหายเนี่ยเจ้าแมวทั้งสี่ตัวก็เลยเป็นขาใหญ่ประจำโรงพักเลยเลยค่ะ ไปดูภาพกันเลยค่ะ เจ้าโควิดนะคะชื่อคือชื่อแมวตัวแรกซึ่งเข้ามาในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด
คุณตำรวจก็พาไปรักษาดูแลฉีดยารักษาจนทั้งหมดสี่ตัว คือตอนแรกก็ว่าแมวจรมันเยอะ
สิบเก้าเมื่อต้นปี พศสองห้าหกสามนะคะ
บางครั้งภาพอย่างที่โควิดอย่างเงี้ยก็คือโดนโดนเขากัดมา
ด้วยสภาพแผลเต็มตัวและก็อาการไม่สู้ดีพี่ๆตำรวจสภ.
คุณตำรวจก็พาไปรักษาดูแลฉีดยารักษาจนทั้งหมดสี่ตัว
เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตนะคะเขาก็เลยได้ช่วยกันปฐมพยาบาลและก็นำส่งสัตวแพทย์เพื่อรักษาค่ะ
คือตอนแรกก็ว่าแมวจรมันเยอะ
ส่วนตัวต่อมาคือเจ้ามะขินนะคะ แมวของผู้ต้องหาชาวเมียนมาที่ถูกจับกุมแล้วก็ต้องโทษจำคุกตำรวจก็เลยช่วยกันดูแลมาโดยตลอดนะคะ ไม่นานค่ะ ก็มีเพิ่มมาอีกตัวนะคะ ชื่อว่าเจ้าโปลิสค่ะ เป็นแมวที่ติดมากับรถผู้กำกับมาตั้งแต่ยังเป็นลูกแมวตัวเล็กๆเลยนะคะตัวสุดท้ายชื่อว่าน้องเทาๆค่ะ เป็นแมวขาจรที่แวะมากินข้าวที่โรงพักอยู่เป็นประจำจนที่นี่กลายเป็นบ้านเลยนะคะ ตอนนี้แมวทั้งสี่ตัวนะคะ ก็ได้ทำหมันแล้วก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตำรวจทุกนายที่นี่ก็เอ็นดูน้องแมวค่ะ ช่วยกันให้อาหารแล้วก็ส่งรักษาเวลาป่วยนะคะ โดยมีคุณเจนทัสแมวเนี่ยคอยช่วยดูแลความสะอาดของเจ้าแมวทั้งสี่ตัวค่ะโดยตลอดทั้งวันนะคะ ก็จะมีคนแวะมาถ่ายรูปกับน้องแมวตลอดเลยนะคะ เอฟ ซี เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะทำให้โรงพักเนี่ยมีสีสันอย่างมากเลย ทางพี่ๆตำรวจก็เลยปิ๊งไอเดียนำกล่องรับบริจาคนะคะมาติดตั้งสนับสนุนมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยหรือว่าซอยด็อกนะคะ เพื่อช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัด ซึ่งเป็นโครงการดูแลสุนัขแล้วก็แมวทั่วเกาะภูเก็ตเลย ทั้งเรื่องอาหารนะคะ อาการป่วยแล้วก็เรื่องของการทำหมันด้วยละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่พี่ตำรวจเนี่ยเขาใจบุญมากๆเลย เจ้าเหมียวเนี่ยก็แฟนคลับเยอะเลยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ